Coin New Moon กด Subscribe ด้วยนะครับ
Cardano ประสบความสำเร็จอีกขั้น เนื่องจากว่าตอนนี้มีคนทำธุรกรรม ที่อยู่บนเครือข่ายของ Cardano ประมาณ สามสิบ ล้านรายการ นี่ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆ และท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไร ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้ด้วยกันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากวันนี้เรามาอัปเดตราคาของ Cardano อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ดอลลาร์นะครับ มีการลดลงประมาณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ข้อมูลนี้อัปเดตมาจาก Coin Market Cap นั่นเอง ฉะนั้น Cardano หรือ ADA ตอนนี้อยู่ในช่วงการพิสูจน์ตัวว่าจะเข้าสู่ตลาดกระทิงพร้อมกับเหรียญใหญ่เหรียญแม่ได้หรือไม่ หรือเหรียญพ่อได้หรือเปล่าอย่าง Bitcoin และ Ethereum ฉะนั้น Cardano ตอนนี้นะครับในเครือ Smart Contract มีคู่แข่งที่สำคัญคือ Ethereum Solana Binance Smart Chain นะครับ Polkadot อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่ง Polkadot เนี่ยกับพวก Solana เนี่ยก็น่าจะมีการแข่งขันกันอยู่นะครับ ฉะนั้น Cardano ก็ถือว่าเป็นตัวแบ่ง เขาเรียกว่าเค้กนะครับ หรือลูกค้าก้อนหนึ่งนะครับ ขณะนี้นะครับ Kraken มีความสนใจใน ADA หรือ Cardano ค่อนข้างมากนะครับ ในการใช้ เครือข่ายต่างๆนะครับ ของ Cardano นั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าเชนของ Ethereum อ่ะก็เราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นเป็นเชนที่ใหญ่นะครับ ราคาเนี่ยค่าแก๊สมันก็สูงนะครับ ดังนั้นเขาก็กำลังหานะครับว่า จะมีเครือข่ายอะไรที่สามารถช่วยแบ่งเบาเรื่องของค่าใช้จ่ายในแพลตฟอร์มหรือกระดานเล็กๆได้นะครับ กระดานเล็กๆหมายความว่ากระดานที่รองจากพวก Binance Coinbase อะไรพวกนี้นะครับ ฉะนั้นตอนนี้นะครับ Cardano หรือ ADA ประสบความสำเร็จมาก มีผู้ใช้งานใน User ถึง สามสิบ ล้านรายนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ เนื่องจากว่า Smart Contract นะครับ มีประมาณ หนึ่งพัน สัญญาณที่รันอยู่บน Cardano และ Cardano นะครับ พบว่าใน Data Studio ของ Google นะครับ เครือข่ายของ Cardano มียอด อ่าประมวลธุรกรรมอยู่ที่ประมาณ สามจุดสี่ ล้านรายการนะครับ ในทองทำนองเดียวกันนะครับจำนวน Address ผู้ใช้งานเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นวันละ แสนห้าถึงสองแสน คนเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีอย่างมากเลยนะครับ ฉะนั้นในโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง แปด วันแรกนะครับของเดือนกุมภาพันธ์เครือข่ายของ Cardano มีจำนวนธุรกรรมที่เพิ่มขึ้นประมาณ เก้าแสน รายการเลยทีเดียวนะครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้ Cardano กำลังที่จะพัฒนาตัวเองช้าหน่อย แต่ใครชอบนะครับ ได้เก็บเหรียญถูกๆ และได้ซื้อมันตั้งแต่ราคามันยังถูกๆอยู่นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่ ดีมากๆนะครับ เพราะว่า ถ้าเราชอบอะไรที่มันเหมือนกันเนี่ย บางทีเนี่ย เอ่อ มันก็จะไปแย่งชิงการตลาดกันนะครับ ฉะนั้น ADA เนี่ยเป็นเหรียญที่ ผมบอกเลยว่า เป็นเหรียญที่เป็นเอกเทศนะครับ ไม่เหมือนใคร และพยายามที่จะ มีส่วน และมีความสำคัญของการตลาดเฉพาะของมันโดยเฉพาะ ยูนิคเฉพาะของมันโดยเฉพาะนะครับ ใครชอบก็ชอบเลยนะครับ ฉะนั้น ADA เนี่ย ถ้าผมกล่าวนะครับ ในปีนี้น่าจะไปได้ถึงประมาณ อ่า เกือบร้อยดอลลาร์นะครับ ถ้าเกิดโปรเจกต์พวก DApp เสร็จแล้ว และ Hydra สองจุดศูนย์ มาแล้ว ร้อยดอลลาร์ ไม่ใช่เป็นเรื่อง ไกลตัวเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านนะ ที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากทุกท่านนะครับ ที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีหลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ ไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community สามารถเข้าไปพูดคุย และก็พบปะกันได้นะครับ เพราะมีเพื่อนในกลุ่มอยู่ รวมถึงเรามีกลุ่ม ADA ด้วย อยากเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมทัก ให้คุณทักไปที่เพจนะครับ แล้วผมจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้นะครับ ผมมีอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับ ที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราชื่อ Penguin นะครับ อันเนี้ยนะครับ จุดเด่นของมันคือสามารถสร้างรายได้ให้กับคุณ คุณสามารถเข้าไปดูวิดีโอ แล้วคุณจะได้รับเหรียญนะครับ ที่ชื่อว่า Penguin Stock ซึ่ง Penguin Stock เหรียญเนี้ยนะครับ จดทะเบียนใน Binance เป็นที่เรียบร้อยนะครับ รับรองน่าเชื่อถือได้นะครับ และมันจะ ให้ค่านะครับ เป็นเงินบนแพลตฟอร์มให้กับคุณนะครับ แล้วคุณก็สามารถไปแลกเป็นเงินบาทได้ด้วย สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และผมก็ฝาก กับท่านผู้ชมนะครับ และผมก็หวังว่า Cardano หรือ ADA จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านนะครับ จะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ